สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการมู รายการที่จะพาทุกคนไปมูเกี่ยวกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปาฏิหาริย์แบบเวอร์วันนี้นะคะพี่ซี่จะพาทุกคนไปดูอุปกรณ์สิ่งหนึ่งที่พี่ซี่ใช้เกี่ยวกับเรื่องการมูของพี่ซี่ในสถานการณ์ต่างๆ ถ้าพร้อมแล้วอยากรู้เป็นอะไร เตรียมตัวค่ะ และนี่ก็คือไพ่ของพี่ซี่ค่ะ ที่เอาไว้ใช้โมในสถานการณ์ต่างๆ เวลาพี่ซี่อยากจะรู้เรื่องอะไรที่แบบเน้นย้ำสถานที่องค์นั้นองค์นี้หรือเรื่องตัวเลขต่างๆ และก็นี่ก็คืออุปกรณ์ของพี่ซี่ที่ใช้ตัวช่วยนั่นเองค่ะ
ไพ่สำรับแรกของ
ไพ่สำรับแรกของพี่ซี่นะ ต้องพูดก่อนเลยนะว่าตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเนี่ยรู้จักไพ่ทารอตจากการที่พี่ซี่เนี่ยเดินอยู่ริมถนนแล้วเห็นเหลือบตาไปมองรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ๆก็จะมีชั้นสำรับหนึ่งเนี่ยเขียนคำว่า tarot card แล้วพี่ซี่ก็เลยเดินเข้าไปก่อนโดยที่แบบใสๆไม่รู้เรื่องเลย และก็เผลอไปหยิบไพ่สำรับแรกนี่คือสำรับนี้ตอนนั้นน่ะมันรู้สึกมันต้องมนมากฉันไม่ได้เวอร์นะฉันหยิบแล้วฉันก็เลยแบบยืนอ่านอยู่นานมาก ซึ่งหน้าไพ่ส่วนใหญ่ทารอตเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษเกือบหมดเลยสมัยก่อนเนี่ยคนจะเอามาแปลน้อยมาก จะมีแค่บางเล่มจริง ๆ ที่เป็นภาษาไทยเหมือนนี้อันแรกพี่ซี่ให้ดูเลยค่ะ ปังไม่ไหว รู้สึกว่าตอนนั้นซื้อมาในประมาณ 250 ไพ่พร้อมกับหนังสือที่มีแปล นั่นหมายความว่าตอนที่พี่ซี่ดูเนี่ยพี่ซี่ก็ต้องเปิด1ใบมานั่งดูความหมายอีก1ใบเธอคิดดูสิไพ่ก็ยังใหม่อยู่นะเธอเป็นหลายสิบปีมากไพ่ยังดูสวยอยู่เลยป้าดูดิมีความอาร์ตมีความแบบเห็นป้า ฉันน่ะดูไพ่สำรับเนี้ยให้ไม่กี่คนตอนฉันจำได้เลยคนแรกที่ฉันดูเนี่ยคือตัวฉันเอง แล้วก็คุณแม่แล้วก็พี่สาว และความเก๋คืออะไรรู้ปะแม่ดิฉันอุ้ยลูกฉันดูไพ่ได้ เกณฑ์ข้างบ้านมาดูคนแรกเนี่ยฉันยังไม่เท่าไหร่ฉันก็รู้สึกเพลียๆพอดูคนที่สองปุ๊บพอดูเสร็จปุ๊บฉันฟุบไปเลยค่ะฟุบแบบบุบแล้วพอมาศึกษาให้ลึกขึ้นเลยรู้ว่าการที่ใช้ศาสตร์อย่างนี้ในการดูเนี่ยจำเป็นต้องมีการไหว้ครูบาอาจารย์ หรือจำเป็นต้องรู้สึกว่าศึกษาให้ลึกจริงๆ คือพูดง่ายๆคือใช้พลังงานในการดูนั่นเอง ตั้งแต่นั้นมาพี่ซี่จำได้เลยว่าดูไพ่สำรับเนี่ยให้คนอื่นน่ะแทบไม่มีแล้วนะ ตั้งแต่นั้นมาพี่ซี่ก็เริ่มรู้สึกแบบศึกษามากขึ้น เรียนรู้ศาสตร์ทาโร่ในแต่ละศาสตร์เยอะขึ้นค่ะ
ไพ่สำรับไหนที่ใช้บ่อย
อุ้ย ไพ่สำรับที่พี่ซี่ใช้บ่อยจริงๆมี 2-3 อันเลยแต่ว่าพี่ซี่จะเลือกเอาไว้ใช้แต่ละบุคคลแต่ถ้าพูดว่าอันไหน ใช้บ่อยเธอเห็นหน้าไพ่เธอจะรู้ว่าฉันไม่ได้บ่อยปะล่ะบ่อยปะล่ะดูขอบดิดูกล่องดิใช้บ่อยปะ3สำรับที่พี่ซี่ใช้บ่อยเลยนะคือสำรับนี้ที่เป็นทารอต และพรหมยานที่เป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เอาไว้แบบแม่นมากฉมังมากเปิดทีไรตื่นเต้นมากอันนี้คือสำหรับที่สองและสำหรับหนึ่งที่ใช้บ่อยเช่นกันก็คือเป็น Oracle ค่ะเป็นรูปหน้าไพ่ที่เกี่ยวกับ Oracle เป็นไพ่จุดเทียนแล้วก็หน้าไพ่ข้างหลังเนี่ยจะเป็นไพ่พระพิฆเนศด้วยนี่คือไพ่3สำรับที่พี่ซี่ใช้บ่อยมากถามว่าที่เห็นอยู่ตรงนี้ใช้สำหรับบางครั้งและบางคนบางคนเขาอยากดูเรื่องนั้นเรื่องนี้พี่ซี่ก็จะเลือกไพ่ที่เกี่ยวกับแต่ละสถานการณ์แต่ถ้าเกิดเป็นคร่าวๆโดยทั่วไปเวลาจะดูดวงแต่ละครั้งส่วนใหญ่3สำรับเนี้ยจะออกลงเสมอเสมอเลยดูจากหน้ากล่อง ซื้อให้ใหม่ได้นะ ไม่น่าเชื่อว่ามันมีอยู่จริงค่ะเพื่อนๆขาพวกเธอขาไพ่ที่ไม่เคยไปดูให้ใครเลยและไม่เคยหยิบออกมาจากกล่องเลยนะมีนะเดี๋ยวจะให้ดูนะอ่ะบูดอันเนี้ยก็ไม่เคยเอาออกมาจากกล่องมาดูต้องพูดตรงๆว่าทุกครั้งเนี่ยพี่ซี่ออกมาจากกล่องมาดูแต่ไม่เคยดูให้ใครเนี่ยเป็นหน้าไพ่เป็นรูปปะเป็นทำอ่ะเธอดูสิจะเคยดูปะล่ะไพ่ยังใหม่อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยดูให้ใครที่ไม่เคยใช้จริงๆนะเยอะมากนี่เห็นอะไรเธอเคยดูเรื่องซากุระไหมที่เป็นการ์ตูนไหมถ้าเกิดใครเคยดูเรื่องซากุระจะรู้ว่าหน้าไพ่เนี่ยเขาจะเป็นหน้าไพ่ที่เป็นตัวการ์ตูนที่อยู่ในเรื่องในซากุระทั้งหมด get feel ป้าเป็นพวกตัวการ์ตูนที่อยู่ในซากุระแล้วเขาก็มาทำนายไพ่ได้จริงๆพี่ซี่เคยดูให้ตัวเองแม่นนะเธอแม่นมากอันนี้ก็ไม่เคยดูให้ใครเหมือนกันแล้วก็ไม่เคยได้แบบเอาออกมาเท่าไหร่เนี่ย Magic Earth เนี่ย Wheel of Gear Legend และอีกอันหนึ่งที่ไม่ได้ดูให้ใครเลยนะ กวนจินดูให้ตัวเอง งงสรุปคือที่วางอยู่เนี่ยไม่ได้ดูให้ใครเลยงงเหมือนกันว่าซื้อมาทำไมบอกแล้วว่าพี่ซี่ซื้อสะสมพี่ซี่ชอบไพ่มากแล้วไม่ค่อยได้ดูให้ใครเท่าไหร่ถ้าดูจริงๆก็จะเป็นสามสำรับนี้บางสำรับที่วางอยู่เนี่ยจะดูให้แค่บางคนอย่างที่บอกอันนี้ไม่ค่อยได้แกะเลยอ่ะถ้าขอให้ดูอีก2อันที่ไม่ได้ดูจริงๆเลยนะอันนี้ Oracle Visual อันนี้จะบอกว่าได้มาจากประเทศถ้าจำไม่ผิดน่าจะตุรกีถ้าจำไม่ผิดเธอดูเธอดูก็รู้ว่าหน้าไพ่ฉันใช้หรือไม่ใช้เห็นไหมจะหาว่าโกหกขอบไพ่ยังสวยอยู่เลยเพื่อนไปเที่ยวแล้วเพื่อนบอกว่าเฮ้ยหล่อนอันนี้มันคือหน้าไพ่เธอเขาก็เลยซื้อมาฝากแล้วพี่ซี่เนี่ยก็ไม่เคยได้ดูให้ใครเพราะว่าหน้าไพ่เนี่ยค่อนข้างจะอ่านยากมากๆก็เลยไม่ค่อยได้ดูให้ใครอีกสำรับหนึ่งอันเนี้ยยิ่งของยิ่งของยิ่งของยิ่งมีคนก็เคยขอว่าเฮ้ยดูสำรับนี้ให้หน่อยแต่พี่ซี่บอกว่าขอไม่ดูแล้วกัน1เพราะว่าอ่านยาก2ไพ่หนักมาก3แล้วพี่ซี่อยากเก็บเป็นสมบัติส่วนตัวจริงๆคือนี่ค่ะอันนี้ค่ะ Transparent Oracle อันเนี้ยไม่เคยดูของจริงอย่างอื่นบางทียังเอามาดูบ้างอันนี้ทั้งทำนายส่วนตัวก็ไม่เคยดูให้คนอื่นก็ไม่เคยดูดิอุจจาระสรุปวิธีแกะไปแล้วแป๊บนึงนะเธอมันนานมากเธอดูหน้าไพ่สิอันนี้ก็จะมียันพวกจักราต่างๆเธอดูหน้าไพ่ เธอดูหน้าไพ่ก่อนนี่มาส่วนหนึ่งนะหน้าไพ่เขาเป็นแบบเป็นพลาสติกแล้วก็เป็นรูปแบบว่า เป็นรูปต่างๆอ่ะซึ่งอย่างที่บอกว่ามันอ่านยากมากฉันก็เลยไม่เคยดูให้ใครไม่เคยดูแม้กระทั่งตัวเองต้องใช้ผ้าในการวางด้วยแล้วก็ดูถ้าจะให้ตอบจริงๆเลยว่าสำรับที่ไม่เคยใช้จริงๆเลยคืออันนี้แหละอันนี้แหละคือคำตอบจริงๆที่ถามมาเมื่อกี้นี่แหละค่ะทั้งตัวเองก็ไม่เคยทำนายกับคนอื่นก็ไม่เคยทำนายเพราะว่าหวงจริงๆอ่านยากอะประเด็นไม่ใช่เลยหรอกเดี๋ยวต่อไปฉันจะลองแล้วล่ะลองดูบ้างแหละ สำรับไหนแพงที่สุดสำรับที่แพงสำหรับพี่ซี่และกว่าจะออเดอร์มาได้กว่าจะต้องรอก็คือสำรับที่ใกล้มือตรงนี้เลยกับสำรับนี้แหละที่บอกที่มันแพงเพราะด้วยความที่หนึ่งเลยนะมันเป็นพลาสติกเนี่ยสองอันเนี้ยเป็นพลาสติกมันยังมีราคาอยู่เลยข้างหลังนะถ้าพี่จำไม่ผิดอ่ะให้ดูราคาค่ะคุณน้อง 2,350 สำรับเนี้ยพี่ซี่อยากเคยเห็น เกอร์เมืองนอกที่เขาดูไพ่อย่างเงี้ยแล้วพี่ซี่รู้สึกว่าตอนเห็นครั้งแรกอะฉันชอบมากไม่ไหวแล้วฉันก็เลยไป search เลยแล้วสรุปว่าเมืองไทยไม่มีขายพี่ซี่ก็เลยไปร้านหนังสือที่หนึ่งพี่ซี่ก็เลยบอกว่าเอารูปไปบอกอยากได้อันเนี้ยมากทำยังไงดีเขาบอกว่าต้องสั่งนะคะแล้วก็สั่งแล้วก็ออเดอร์ pre-order มาเนี่ยอันเนี้ย คือ 2,300 แต่รู้สึกว่าสำรับนี้ประมาณ 2,500 เนี่ยแล้วมันเป็นเหมือนของสะสมพี่ซี่ค่อนข้างรักมากแล้วก็ค่อนข้างมีราคาที่สุดในตรงนี้เลยนะคะแล้วก็แต่อันเนี้ยไม่เคยดูให้ใครแต่อันเนี้ยเคยดูแล้วก็เป๊ะเหมือนกัน
สำรับไหน
สำรับไหนที่ถูกที่สุดถูกใช่ป่ะไม่ใช่ฟรีใช่ป่ะถูกกับฟรีคนละเรื่องเนาะถูกก็คือซื้อแต่ว่าราคาถูกถ้าสำรับที่ไม่แพงหรอแต่แป๊บนึงนะราคาเขาจะพอๆกันอ่ะน่าจะอันนี้เพราะว่าปกติแล้วพี่ที่ต้องบอกก่อนว่าทาร์ลอตส่วนใหญ่ที่พี่ที่ซื้อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอันเนี่ยพวกอารมณ์อย่างเงี้ย Oracle อย่างเงี้ย500ถึง700พวกเป็น Oracle นะแต่ถ้าเป็นพวกตระกูลทาร์ลอตทั้งหมดอย่างอันเนี้ยเธอไม่ได้ถูกนะ800นะพวกอารมณ์ทาร์ลอตอย่างเงี้ยซื้อมา700-800ทุกอันตัวตระกูลทาร์ลอตทั้งหมดแต่อันที่ถูกที่สุดก็คืออันนี้ค่ะอันเล็กอันนี้คือถ้าจำไม่ผิดคือ200 บาท คืออันเนี้ยพี่ซี่ซื้อมาเพราะว่าเห็นเขาเขียนว่าเป็นไพ่เขมรโบราณซึ่งอันเนี้ยก็เป็นแบบว่าต้องเปิดหนึ่งอันใช่ป่ะจะเป็นรูปวันต่างๆเป็นดวงดาวนพเคราะห์ต่างๆแล้วก็มีความหมายแปลเหมือนกันเวลาถามงานเป็นยังไงคะเปิดหนึ่งใบปึ้งเงินเป็นยังไงเปิดหนึ่งใบปึ้งแต่พี่ซี่ก็ต้องบอกก่อนว่าสำหรับเนี้ยพี่ซี่ยังไม่ได้ชำนาญมากก็จะเป็นต้องมีความหมายในการดูด้วยแต่ถ้าเป็นพวกทารอตหรือ oracle อื่นอย่างเงี้ยพี่ซี่ก็จะสามารถรู้ความหมายหมดเลยเปิดก็ตอบได้เลยพูดได้เลยถ้าถูกสุดน่าจะอันนี้ค่ะ200 บาท สำหรับที่ไม่ได้ซื้อเองนะถ้าสำรับที่ได้มาฟรีแบบที่ตัวเองไม่เสียเงินเลยนะคะมีประมาณ 3-4 สำรับต้องบอกก่อนว่าพี่ซี่เนี่ยมี Witch Tarot แล้ว1อันเห็นป่ะเห็นป่ะว่านี่ไม่มีเหมือนกันเห็นไหมพี่ซี่มีแล้ว1อันแต่พี่เพื่อนคนนึงอ่ะเขาเหมือนแบบเห็นเธอชอบไพ่ฉันน่ะไปเจอไพ่มาแล้วแบบราคาไม่แรงมากแล้วฉันก็เลยคิดว่ามันเหมาะกับเธอเขาก็เลยซื้อมาให้พี่ซี่อีกอันหนึ่งเท่ากับพี่ซี่มี Witch Tarot อ่ะ2อันเพื่อนซื้อให้นะคะอันนี้ฟรีละ1อัน ส่วนอีกอันนึงไปไหนแล้วหาก่อนเป็นไพ่ผู้หญิงนี่อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งอันค่ะอันนี้ได้มาตอนวันเกิดเป็นพี่ชายที่รักมากอีกหนึ่งคนนะคะเขาบอกว่าหนูอยากได้อะไรวันเกิดวันนั้นแบบใกล้วันเกิดพี่ซี่พอดีพี่ซี่ก็เลยบอกว่าปกติหนูชอบไพ่ค่ะอะไรเงี้ยบอกอ่ะงั้นหนูเลือกเลยฉันก็เดินมุ่งปรี่ไปเลยค่ะสำรับนี้เนี่ยความเก๋เขามีตรงอะไรรู้ป่ะเขาเป็น goddess ที่เป็นเทพเทพีผู้หญิงทั้งหมดในหน้าไพ่เนี่ยไม่มีรูปผู้ชายเลยจะมีแต่ผู้หญิงอย่างเดียวอ่ะดูค่ะทุกคนดูเห็นไหมหน้าไพ่จะมีแต่ผู้หญิงเห็นไหมจะมีแต่ผู้หญิงมีแต่ผู้หญิงความหมายก็จะเป็นเหมือนความหมายทาโรตทั่วๆไปเลยนะคะเห็นปะมีแต่ผู้หญิงหน้าไพ่สวยมากสวยงามอันนี้ก็เป็นหนึ่งไพ่ที่พี่ซี่ได้มาฟรีนะคะก็คือได้ในตอนวันเกิดนั่นเองอีกหนึ่งอันที่ได้มาฟรีคืออันนี้ค่ะสะพรึงปะไพ่สำรับเนี้ยเหมือนไพ่สำรับที่พี่ซี่อ่ะดูประจำนะคะคือไพ่สำรับนี้นี่เหมือนกันเห็นไหมแล้วนางเพื่อนคนนี้อ่ะชีบอกว่าฉันอยากเป็นเหมือนเธอฉันอยากเป็นหมอดูฉันอยากเป็นแม่มดชีก็ไปเลยค่ะร้านหนังสือชีก็ซื้อมาเลยค่ะสรุปนางซื้อสำรับนี้มาเป็นสำรับอันนี้คือเป็นสำรับใหญ่สำรับเล็กจริงๆเหมือนกันเลยเพียงแต่แค่ว่ามีกล่องใหญ่กับไม่มีกล่องเล็กแค่นั้นแหละพอนางซื้อมาเสร็จปุ๊บนางจะดูสรุปนางดูไม่ได้นางบอกว่านางปวดหัวมากแล้วอยู่ๆนางก็มีใครเนี่ยมาทักนางบอกว่าเธอดูนี้ไม่ได้นะไปให้ใครสักคนหนึ่งสิที่เขาอ่ะดูไพ่ได้แล้วมันก็ประจวบเหมาะกับช่วงวันเกิดพี่ซี่อีกเช่นกันนางก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวฉันให้อันนี้เป็นวันเกิดเธอแทนแล้วกันพี่ซี่ก็เลยได้สำรับนี้มาอีกในวันเกิดเท่ากับว่าพี่ซี่มีไพ่สำรับวันเกิดเนี่ย2สำรับนี้นั่นเองนะคะที่ได้มาฟรีแล้วก็อีก2สำรับที่ให้ดูไปตอนแรกก็คือได้มาฟรีเช่นกันโดยการที่ซื้อมาฝากค่ะ พี่ซี่ก็จะพูดอย่างนี้แล้วกันนะคะว่าด้วยตัวพี่ซี่เนี่ยพี่ซี่ชื่นชอบมากส่วนตัวพี่ซี่ชอบพี่ซี่ก็ศึกษาในไพ่ศาสตร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Oracle เอยหรือแม้กระทั่งทารอตต่างๆถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่ดูคลิปนี้อยู่หรือใครก็ตามที่รู้สึกว่าชื่นชอบในเรื่องของการทำนายไพ่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากเอาไว้ว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมในคลิปพี่ซี่ในคลิปนี้หรือแม้กระทั่งในการที่เราจะไปซื้อหรือศึกษาพี่ซี่เชื่อนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราศึกษาศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งจริงๆอย่างถ่องแท้จริงๆแล้วเนี่ยทุกศาสตร์เนี่ยเขาให้ความรู้เราจริงๆถ้าเราไม่ได้มองเป็นเรื่องแบบงมงายอะไรนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะก็จะเป็นไพ่สำรับต่างๆแล้วก็เกร็ดความรู้ต่างๆที่พี่ซี่นำมาฝากเพื่อนๆที่น่ารักอย่าลืมนะคะก่อนที่จะลากันไปวันนี้ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ของพี่ซี่นะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้พี่ซี่ด้วยนะคะพี่ซี่ได้มีกำลังใจในการทำคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้หรือคลิปอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องมูมูมาฝากเพื่อนๆทุกคนวันนี้พี่ซี่ต้องลาไปก่อนแล้วกับรายการ พบกับพี่ซี่ Suzywitch ได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้พี่ซี่ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ